แบบว่าอย่างนี้มั่ง
ให้ติ๊บอะไรประมาณ
พี่แนนมุกจะบอกว่าต่อไปขอเชิญพบกับน้องแนนนะเจ้าอย่างนั้นแล้วแนนก็ขึ้นไป ใช่ปะ
ต้องไปเอาน้ำลูก
ถูกปะ แล้วก็
ชอบข้างบนมาก
เดี๋ยวพี่เอาข้างๆไว้
perfect สาวๆมีใครมีกิฟให้ยืม
เราเป็น
แตงไทยแตงไทยไปเอากิฟมีกิฟไหมเอากิฟดำมาแผงหนึ่ง
โอ้
ไหนดูดิ
โอ้ย
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอามาปิดให้ นี่ขอความร่วมมือแล้วนะ
นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่จริงๆเราดูดี
โอ้ย
เงยหน้าขึ้นมา อันนี้ไงแค่ปิดอย่างนี้ ดูดิ โอ้ ไม่น่าเกลียดเลย ไม่เอา เอ๊ะ เล่นละครแป๊บเดียว ไม่ได้ แนวทำได้ทุกอย่างเราต้องเชื่อว่าเราน่ารักหมดไม่ว่าทำยังไง ถ้ามันแย่มากไม่เหมาะกับหนูพี่ไม่ทำหรอก ไหนดูดิพี่ไม่ได้แกล้งแป๊บเดียว
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย
นี่นี่นี่
โอ้ย
คนอื่นทำ
แหม
ต้องดูบ้านๆหน่อย แป๊บเดียว
ก็เหมือนกับว่า
อันนี้คืออะไร
โอ้ย
นะ
โอ้ย
อ้าวคนที่ไม่ได้เล่นมานั่งนี่ น้องเน่
อ้าย
มานั่งนี่ เร็ว
หน้านี่
เลิกดูกระจก ห้ามล้อกัน
ก็โผล่
พร้อมยังคะ
นี่แค่นี้เองดูพี่สิ
นี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
ตอนที่ร้องเข้ามาที่มุกร้องปากแดง
เด็กๆก่อนเริ่มนะคะ
แต่ก่อนแต่ไร
พี่ถังมานั่งอ๋อพี่ถังเล่นอันนี้โอเคนั่ง
เอาน้ำไหม
เดี๋ยวเขา
อันนี้ชื่อเรื่องอะไร โอเคพร้อมยัง
ไม่ไปนะ
สมาธิ ดูเพื่อนนะ พี่เต้ยมานั่ง เน่เลิกไม่มั่นใจในตัวเอง นี่เป็นการสวมบทบาท เราไม่ได้เป็นเรา เวลาที่เราแสดงเนาะ พร้อมแล้วเลิก คาเฟ่ยอดดอยค่ะปรบมือให้หน่อย
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาเฟ่ยอดดอยนะเจ้า ในค่ำคืนนี้คาเฟ่ของหมูเฮาก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนนะเจ้า ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว
ไหนดู
มาอู้
อืม
มาแซว
ป๋ากา
อืม
อ่าจริงๆแล้วนะน้องก็ชอบมากๆเลยอ่ะที่บอกว่า สวนแครอทเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ป๋าบอกว่าจะให้น้องนะ
อ่า
แต่ว่าความจริงแล้วนะน้องก็อยากได้สวนแครอทที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะคือความจริงน้องก็ไม่ได้ก็อยากได้นะแต่ว่าแบบว่าคุณพ่อเขาก็เป็นห่วงอ่ะว่าแบบว่าหนูจะได้ของเอ้ยไม่ใช่หนูจะได้แบบว่า ปลูกแครอทน้องก็ไป อะไรอย่างเงี้ยป๋าแบบว่าแครอทมันก็มีประโยชน์จริงไหมมันแบบว่ามันต้องกินของแพงด้วยจริงไหม
อืม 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 อืมอืมอืม
โอ้ป๋า ฟัง มาม่าแล้วก็ดื่มหน่อยละกันนะ
ได้ เอาไหนไหนของน้องอ่ะไหนของน้อง
อ๋อเดี๋ยวก็กินก็ได้ใจเย็นๆก่อนนะป๋านะเวลายังมีอีกเยอะเลย
อ่า มีอีก
มีอีกเยอะเลย
ได้ ได้
เออ จ้าป๋า
เออ ชอบไหม
ชอบมากๆเลยป๋าเนี่ยนะน้องว่ามันสวยมากๆเลยมีไฟเด็กกระปิกกระปิด้วย
อืมตั้งใจซื้อให้
เออเจอมากเลยถูกใจมากๆเลยเนี่ย
อืมตั้งใจมาก
อะไรชอบมากๆเลยอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะป๋านี้นะก็สามารถอวดด้วยพี่ปัดซื้อมาให้นะแล้วเวลาที่น้องอยากซ้อมร้องเพลงกับเพื่อนแล้วน้องก็แค่หยิบขึ้นมาข้างบนอย่างนี้แล้วน้องก็ร้องเพลงเลยนะป๋า
อืม น่าได้เลย อืม อืม ว่าดีดี
น้องชอบมากๆเลยเนี่ยซ้อมร้องเพลงกับเพื่อนนะใช้ได้เป็นประจำเลย
อ๋อดี ป้าก็ดีใจ ดีใจมาก
อันนี้ก็สวยป๋าที่จะมากๆเลย
อืม
โอ้ โอ้ป๋า โอ้ตายละ เสื้อตัวหน้าทำไมน้องไม่มีอ่ะ
หืม
เสื้อตัวหน้าทำไมน้องไม่มี
อยาก อ๋ออยากได้แบบนั้นเนอะอยากได้แบบนั้นอ๋อ
โอ้ป่าไม่อยากได้ไม่พูด
อยากได้อะ
อยากได้มากๆเลยอ่ะคราวหลังป่าซื้อให้น้องนะ
อ๋อ อืมได้ได้
พรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เลยนะ
ได้เราจัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาแบบสวยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน้องชอบมากๆ
ทำไม
พรุ่งนี้ป๋ากลับมาใหม่
ทำไมข้าจาเลยทิ้งกันทำไม
ป๋ากลับมาใหม่
อยู่กันข้ากลับมาละ ติดฟัน
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
ไม่เข้าใจเลยว่าแบบทำไมต้องทิ้งกันไปนานขนาดเนี้ย
เดี๋ยวก็ดีนะเจ้า
บอกจะขอก็ไม่มาขอสักทีอ่ะแก่แล้วเห็นไหมแก่แล้วน่ะจะสาสีแล้วไม่มาเลยอ่ะ
แฟนเปิ้ลไปทำงานนะเจ้า
มันนานไปเปล่าวะ
แฟนไปทำงานเก็บเงิน
มัน
สมาธิ
ใช่คือแบบคือ
คือมันน้ำอ่ะเชื่อ
เดี๋ยวไม่เข้าใจอะไรนะร้องว่าอะไรนะขอเพลงหน่อยได้ไหมเนาะเอาเพลงอื่นเลย พอเลย
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ค่ะต่อไปนะเจ้าก็ขอเชิญพบกับน้องแนนนะเจ้า
เอาพี่เทียมนี่อยากเข้ามาก็เมาเลย
ไอ้ถังเหมือนเจอตั้งเมินเลยอ่ะ
เข้ามาถึงก็เมาเลย ไม่ต้องกินละ เมาเลย
ไอ้ถังเป็นจังไดบ้างอ่ะ
ก็สบายดี
กรุงเทพเป็นจะได้พ่อง
เออ
อ๋อกรุงเทพนี่ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย
เออ
ปกติเล่นดีนะ
น้องอ่ะใครอยากไปอ่ะ ว่างๆน่ะพาน้องไป
อืม ได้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 เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะพาไป
นั่นเหมือนเลยดูสินั่นน่ะ
นี่มันไอ้เท่งนี่
ไอ้ถังไอ้ถัง
ไอ้เท่ง
เอ้าบัดใจนี่ไอ้ถังหนา
นี่มันไอ้เท่งของข้า
ไอ้ถัง
ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะไอ้เท่งไหนบอกจะไปกรุงเทพทำงาน ทำงานเหมือนไม่รู้จักข้าเจ้า
พี่มากับเพื่อนพี่เพื่อนพี่ชวนมา <laughs> ไอ้เทม เพื่อนพี่ชวนมา ก็เลยมาเป็นเพื่อนมัน
แล้วไหนบอกจะกลับเดือนหน้าเดือนนี้กลับมาก็ไม่ยอมไปหาข้าเจ้าที่บ้าน
ก็เนี่ย กลับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ปากยังไงอย่างนี้
น้องเป็นสาวเสิร์ฟเนอะน้องมาฮู้เรื่อง
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงมันนั่งจับมือกันอยู่ตรงนี้
น้องมาฮู้เรื่องน้อง
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
น้องมาฮู้อ่ะ
เป็นอะไรกัน
นั่น
พี่ทำจะอี้แล้วข้าจะไว้ใจพี่ได้หรอไหนบอกจะมาขอไง
หนูไม่รู้
จะแต่งงานกันเดือนหน้าอยู่แล้ว
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ ว่าแฟนนี้
มาดูนี่มาเนี่ยปากแดงเนี่ยจะไว้ใจได้กันไม่ใช่ข้าเราจะไว้ใจได้
หนูไม่รู้ เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว
มานี่มานี่มานี่
น้องมาฮู้
มานี่ไม่ต้องมาทำหน้าไม่รู้เรื่อง
หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ตายแล้วป่ารอหนูแป๊บนึงนะคะป่ารอหนูแป๊บนึงนะคะ
ก็เนี่ย
โอ๊ยตายละตายละตายละ
เลยไม่ได้บอก
นักร้องไปไหน
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ก็
อยากฟังเพลงต่อ
ไม่รู้
หนูไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ได้ยังไงต้องรู้สิรู้สิต้องรู้สิบอกสิบอกสิ
ไม่รู้
เขาพลาด
พี่
เอาพี่มาใครฟังนะ
เดี๋ยวมาแย่งแฟนเพื่อนฉันเหรอ
แฟนเพื่อนยังไงนี่เขามากับฉันนี่เขาจะมากับฉันเห็นไหมนี่
ตายละ ตายละ
เพลงต่อไปนี้ที่จะร้องให้ทุกคนฟัง อยากจะร้องบอกแฟร์ค่ะ บอกแฟร์ว่ากลับมาขอได้แล้วตอนนี้แก่แล้ว พอนะฟังเลย
แล้วเธอไม่ไปแย่งเขา
ได้หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอบ้าน ปีนี้เลิกที่ว่าจะ นอนวันจะได้เลย หัวใจใจไม่เหลือ
ว่าเป็นอย่างนะเจ้าก็ต้อง
เดี๋ยว
ตั้ง
อย่าลืมสัญญานะ
เดี๋ยวซื้อมาให้อีกอัน ได้ใส่ ซื้อนี่
อันนี้ค่ะสาข้างบน
อันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอันนี้อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวซื้อมาให้
อันเนี้ย
เอาให้3 อันเลย
จบยังจบแล้ว
จบยัง จบยัง
ยากยากมากกับการฟังสำเนียง
อ้าวยืนตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะคนดูค่ะ คอมเมนต์เชื่อกับไม่เชื่อ เชื่อใครไม่เชื่อ
กับแนน
อยู่นู่นอยู่นู่น
มากๆแล้วก็พี่นัน
อะไรนะ
เชื่อนัน
ผ้า
หมูพูดได้เห็นไหม
โอ้
ทำยังไง
ไม่รู้
พูดพอหลังๆพูดไม่ได้เพราะมุกไม่ได้เขียนบทไว้ว่ามุกต้องพูดอะไรบ้าง มุกอาจจะ improvise ไม่เก่ง งั้นมุกต้อง จะพูดอะไรเขียนเลยแล้วซ้อมอย่างนั้น ปรบมือให้เทมกับถังด้วย เพื่อนๆสี่คนแก๊งนี้เป็นยังไงหนูไม่รู้กับ จะขอก็รีบขอ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรไหม
อะไรนะครับ
แขกรับเชิญ
เอาแขกรับเชิญบ่
อะไรนะ
อ่ะแขกรับเชิญมานั่ง
แขกรับเชิญมานั่ง
อ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อนหน่อยค่ะ นันเป็นไงคะ character ของนัน
ก็ ดี
คนเมาชัดเจนครับคนเมา แก่แล้ว คิดถึงแฟน
เห็นชัดเจนไหมว่าเขามีปัญหา เขามีปัญหาว่า จะ30แล้ว ยังไม่มีคนมาขอ แฟนยังไม่มาขอสักที เห็นไหมว่ามันชัดเจน เห็นไหม
แต่ฉัน 30 ตีนกาไม่ได้เยอะขนาดนั้นจ้ะ แรงมาก เห็นแล้วแบบปวดใจที่มันเยอะขนาดนั้นเลยนะ
หงโยก
ตอนแรกหลุด
หลุดเป็นพักๆ เป็นเรื่องสมาธิ สติ ที่ต้องแก้ไข แต่ว่า character ที่หงหยกทำมาพี่ว่าก็น่าสนใจ แล้วก็พอมุกแบบไม่เล่นกับหงหยกแล้วหงหยกก็มาลากมุกกลับไปว่า นี่มันแฟนฉัน อันนี้ดี อันนี้ดี น้องแนนดีมากครีเอทีฟมาก ไอ้ไมเมยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันแบบ
ไม่ส่วนตัว
ใช่ มุกก็ดีที่กล้าพูดขึ้นในวันนี้ กลุ่มนี้นะคะ ถ้าพี่จะให้คะแนนพี่จะให้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ว่าเขาก็กล้าที่จะทำอะไร นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง แล้วก็ไม่กลัวกับโจทย์ที่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่กล้าหาญมาก แล้วก็จริงใจ กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ไม่มีตอนไหนไม่เชื่อถึงหงหยกจะแบบหลุดบ้าง แต่ก็ยังเชื่อยังอยู่ในสถานการณ์อยู่ ซึ่งดีมาก
สำเนียงตัวเอง
ขอเสริมนิดนึง อันเนี้ยมันดูสนุกเลยแหละเนาะ
ถ้าเกิดมีสติแล้วมีตั้งกันเป็นเรื่องราวทำเป็นหนังเรื่องหนึ่งพี่ว่าน่าสนใจมาก
แล้วมันจะตลกกว่านี้มาก ถ้าทุกคนในซีนจริงจังมาก คือยิ่งจริงจังเท่าไหร่ ตรงเนี้ยเป็นบ้าไปเลยอะคือขำแบบสติหลุดไปเลย ยิ่งเราจริงจังเท่าไหร่กับสิ่งที่ทำอยู่บนเนี้ย มันจะยิ่งตลกไปอีกร้อยเท่า
แล้ว อีกอันหนึ่งค่ะ คือพอเวลาแต่ครูสังเกตแล้วแหละว่าเราสร้างความสนใจเล่าเรื่องเป็นทีละตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งอะไรเงี้ย แต่พอในจุดที่มันมีความสนใจกระจายออกอะ เราต้องรู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุด คือถ้าบนเวทีสำคัญสุดข้างล่างยังทะเลาะกันอยู่ได้ แต่เสียงต้องเฟด เหมือนเมื่อกี้ เสียงมันเท่ากันพอเสียงเท่ากันปุ๊บแย่งความสนใจสองที่เลยไม่รู้ว่าตาควรจะไปมองอะไร เนาะอันนี้แค่นิดเดียวเพื่อเป็นไกด์ให้กลุ่มอื่นด้วย พอเวลาขึ้นไปอันไหนที่สำคัญเรายังเล่นอยู่นะ ยัง keep character ของตัวเองอยู่ แต่ว่า มันต้องถ่ายเทความสนใจ แนนไม่ต้องชมหรอกเพราะว่าแนนรู้อยู่แล้วว่าแนนดี แต่ว่ามุกอะอยากชมมาก เพราะว่าจริง ๆ มุกเป็นคนมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาแม้กระทั่งเล่นละครอะ ตอนที่พูดว่า พี่ไม่ใช่พี่เทนอะไรนะ
พี่
เทน
นี่มันไอ้ถัง
นี่มันพี่ถัง อันเนี้ยเรียกว่าสัญชาตญาณนะ เพราะอันเนี้ยคือ improvise แล้ว improvise ได้ดี คือจริงๆอะเรามีแค่เรากลัว
ไม่ถนัด
แค่ไม่ถนัด
ก็อย่างที่บอกเขียนไว้ก่อนว่าจะพูดอะไรไม่พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้ character ตัวเองกว่านี้ เต็ม10เพื่อนให้เท่าไหร่
ใจดีเนาะ
เพื่อนให้10เลยเหรอ เพื่อนให้เท่าไหร่กันคะ
9.5
9.5
เล่นด้วยนี่
เพื่อนให้เท่าไหร่เพื่อนให้เท่าไหร่
กล้าที่จะให้
11ก็ได้นะ อะไรเงี้ย
แรง
ให้เท่าไหร่
เล่นดี
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
9
ให้9พี่ลงให้เท่าไหร่
พี่ยังมีความไม่เชื่ออยู่ แต่มันสนุกมันก็เลยข้ามไป ให้7
พี่โดนัทให้9เหมือนกัน เย้ คราวหน้าต้องให้ได้10นะ
คันหัว
มา
เอาไว้ตรงนี้ทุกวัน
อ้าวใครอยากเล่นต่อ
มุกอย่าลืมนะ เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเรามี
หนูก็งงเฮ้ยอันนี้
มี
ใครอยากเล่นต่อคะ
อย่าคิดนานเลยไปเถอะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วเราก็ต้องเล่นอยู่ดี
คือตอนแรก ไอ้เทมมาจากไหน
สาวทรานซิสเตอร์อันนี้ชื่อเรื่องอะไร
ใช่จริงๆไม่เขียนตาสวย
สองพี่น้องรอรักครับ
พี่หงโยกบอกว่า
จริงๆ